ทำงานหนักมากภารกิจเยอะที่สุด ตัวเขาเริ่มแบบว่าดูสิ <laughs> ตัวอ่อนไปหมดแล้วอ่ะ เหมือนจะพังเลย เรียบร้อย ขอพอยเท้านิดนึงนะนี่ท่าเดียวกันแต่ทำไมเปปเปอร์มินต์ดูนักเลงจังเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาแต่งตัวตุ๊กตาบลายกันอีกแล้วนะ ครั้งนี้แม่จะแต่งแฝดคนละฝาคู่นี้ค่ะ ก็คือเปปเปอร์มินต์นะกับเลมอนไหนๆเขาผมเขียวเหมือนกันใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาแต่งตัวให้เขาเป็นฝาแฝดกันค่ะ โดยใช้ชุดนี้ตอนที่ร้าน Leo Toy ส่งมาใช่ไหมแม่บอกว่าแม่มีแบบนี้เลยอีกหนึ่งตัวคือตัวนี้นั่นเอง ก็จะให้เด็กๆนะคะ ใส่กันคนละตัว แกะออกมาก่อน ออกมาแล้วนะคะ สี เหลืองแดงนะกับสีเขียวน้ำเงินนะคะ ก็ใครใส่สีอะไรดี แม่ตัดสินใจแล้วค่ะ ครั้งนี้แม่จะให้เลมอนนะคะ ใส่น้ำเงินเขียวเปปเปอร์มินต์ใส่เหลืองแดงนะคะ มาเริ่มที่เปปเปอร์มินต์เลย แม่นะสระผมให้เปปเปอร์มินต์แล้วแล้วดูสิคะ เราอะคือแม่เองนี่แหละถักเปียเขานานมากช่วงที่เล่นละครนี่เปปเปอร์มินต์ถักเปียตลอดใช่ไหมผมเป็นคลื่นค่ะเป็นคลื่นไม่หายดูสิช่วงนี้แม่ก็เลยปล่อยตรงๆยาวๆไว้นะคะแล้วด้วยความที่เปปเปอร์มินต์เป็นตัวเอกของละครบลายแม่เลยนะออกบ่อยมาก ทำงานหนักมากภารกิจเยอะที่สุด ตัวเขาเริ่มแบบว่าดูสิ <laughs> ตัวอ่อนไปหมดแล้วอ่ะ เหมือนจะพังเลยแล้วเปปเปอร์มินต์เนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นบลายรุ่นที่ค่อนข้างแพงเลยนะคะ คือที่แม่ซื้อมานะคะ ราคาเปปเปอร์มินต์เนี่ยถ้าเทียบนะแพงกว่าเลมอนเกือบ3เท่าอ่ะ แต่ตอนนี้ดูเขาแบบว่าป่วยมากเลยแม่เราสงสารน่ะ แต่เด็กๆก็ชอบเนาะด้วยความที่เราเล่นบ่อยอ่ะตัวเขาก็ งอไปงอมาตอนนี้ตัวอ่อนไปหมดแล้วอะค่ะ เราจะต้องถนอมเปปเปอร์มินต์ของเราหน่อยแล้วว่า มาเปลี่ยนชุดเลยดีกว่า จริงๆชุดที่เขาใส่อยู่นี่แม่ก็ชอบอยู่นะเนี่ยชุดเหลืองเหลืองเอี้ยมเหลืองแขนขานะคะ คือบางตัวถ้าเราไม่ค่อยได้เล่นนะ แขนขาจะฝืดมากเวลาจะขยับนะคะเปปเปอร์มินต์นี่คล่องมากทุกอย่างงอปรืดปราดปรืดปราดดูสิ ทำยังไงดีอ่ะอยากให้ฝืดฝืดหน่อย ชุดนี้นะคะเป็นชุดยาวนะ สามารถใส่ตัวเดียวได้เลย แม่กะว่าเหมือนเสื้อเขาจะคล้ายๆกับ เป็นเสื้อโค้ทเป็นเสื้อคลุมนะคะ ก็จะให้ใส่ตัวเดียวแล้วก็ใส่รองเท้าบูทดีกว่าเนาะ น่ารักมากค่ะมาเลมอน นี่นะคะดูขานะ เนี่ยจะหนืด ไม่เหมือนเปปเปอร์มินต์เห็นไหมเมื่อกี้โยกก็ปื๊ดปาดปื๊ดปาดนี่ขาแขนจะติดๆนะคะ เราไม่ค่อยยังเล่นน้อยอยู่เนอะเปปเปอร์มินต์เราเล่นเขาหนักมาเป็นปีแล้วว่า เปปเปอร์มินต์ก็เล่นละครบลายมาเป็นร้อยเรื่องแล้วนะคะ เล่นมาเยอะมากเลย เราเปลี่ยนคนนำบ้างดีไหมให้เปปเปอร์มินต์ได้พักผ่อน เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวขอทำผมให้สาวๆดีกว่า คงจะแค่ติดกิฟพอเนอะเพราะว่าไม่อยากถักเปียแล้วว่าสงสาร ผมไม่หายสักทีนะคะ จริงๆกิฟพวกนี้นะ แม่ไปติดให้เฌอแตมก็ได้นะเนี่ย คือแม่ซื้อมานานมากแล้วค่ะ ตอนที่เล่นตุ๊กตาบลายนะ ซื้อมาเก็บเอาไว้ติดให้ตุ๊กตา แต่ตอนนี้มีเฌอแตมแล้วให้เฌอแตมมาใช้บ้างก็ได้ น่ารักจังเลยเนี่ยไว้ให้เฌอแตมติดดีไหม ได้มาแล้วค่ะ แม่ก็จะเป็นกิฟลายเสือนะคะ กับลายจุด ติดให้สองสาว เสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่รองเท้า เดี๋ยวเรามาหารองเท้าให้สาวๆกัน ครั้งนี้นะคะ ใส่เสื้อโค้ทใช่ไหมเหมือนเวลาไปเที่ยว ก็แม่ก็มองว่าน่าจะเป็นรองเท้าบูทค่ะ ซึ่งเราก็จะมีบูทสีขาว กับบูทสีดำเนอะแล้วก็บูทมีโซ่ แม่จะให้ใส่บูทสีดำเหมือนกันนะคะ ทั้งสองคนเลย เสร็จแล้วนะคะเปปเปอร์มินต์พอยเท้าเล็กน้อยนะยืนโพสท่ารอเลมอนแป๊บหนึ่ง ท่าเดียวกันแต่ทำไมเปปเปอร์มินต์ดูนักเลงจังเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ฝาแฝดของเรานะ แฝดคนละฝานะคะ เลมอนกับเปปเปอร์มินต์นะ นี่ ใครชอบคนไหนมากกว่านะคะ คอมเมนต์เลย ระหว่างเปปเปอร์มินต์นะคะ ถึงจะแต่งตัวเหมือนกันนะ แต่หน้าก็มีความเหวี่ยงความเกลียนอยู่นะคะ กับเลมอน ที่ก็ดูหวานอยู่นะ ก็ยังดูเป็นดูหวานกว่านิดนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ น้องๆนะคะ อยากให้แม่แต่งตัวตุ๊กตาบลายนะ ตัวไหนคนไหนเป็นอะไรหรือว่าเป็นสไตล์ไหนหรือว่าใครกับใครมาแต่งคู่กันยังไงก็คอมเมนต์บอกนะคะ เดี๋ยวแม่จะทำให้นะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ แล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่กับสาวบลายไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ